ช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนาน บ้านโฟมสีเมืองนนท์สวัสดีครับ วันนี้เราแนะนำเชิญชวนทุกท่านที่มาอบรมนะครับ การอบรมทำบ้านโฟมนั้นเราเปิดอบรมมาหลายปีแล้วนะครับ แต่จุดเริ่มต้นในการอบรมอย่างต่อเนื่องของผมนั้น เริ่มต้นที่การเปิดบ้านโฟมสีเมืองนนท์เมื่อปีพ.ศ. 2558 นะครับ และเราเป็นการอบรมมาอย่างต่อเนื่องอย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้งนะครับ ทั้งการอบรมในสถานที่คือที่บ้านโฟมสีเมืองนนท์นั่นเองนะครับ วิทยากรในการบรรยายหลักก็คือผมนั่นเองนะครับ สัญชัยขนาน แล้วก็มีวิทยากรหลักอีกท่านหนึ่งก็คือคุณคณากรแจ้งสว่าง ที่เป็นผู้เข้าอบรมเมื่อในอดีต แล้วก็วันนี้มาเป็นวิทยากรหลัก แล้วก็เป็นผู้รับเหมาหรือเป็นวิศวกรสร้างบ้าน ในการสร้างบ้านก็จะนำประสบการณ์มาถ่ายทอดในการอบรมนะครับ วันนี้การอบรมสอนสร้างบ้านโฟมนั้นเราจัดกันอย่างต่อเนื่อง ในสถานที่ก็คือที่บ้านโฟมสีเมืองนนท์บนถนนพิบูลสงครามปากซอยพิบูลสงคราม 9 นะครับ กับบ้านโฟมสีเมืองนนท์ซึ่งการอบรมนั้นก็จะมีผมและคุณคณากรร่วมกันบรรยายถ่ายทอดประสบการณ์ทุกอย่างที่เราทำกันมาให้กับทุกท่านได้เรียนรู้ได้ศึกษาได้เข้าใจนะครับ ในการอบรมนั้นเราเปิดอบรมเดือนละ 1 ครั้งเป็นอย่างน้อยทั้งในสถานที่แล้วก็นอกสถานที่นะครับ ในการอบรมเราก็จะให้ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับเรื่องโฟม รวมทั้งการให้ท่านได้ลองปฏิบัติ การใช้น้ำยาประสานโฟม การใช้กาวต่อโฟม การใช้ S โพลิเมอร์การใช้สกรูต่างๆนะครับ อุปกรณ์ที่การใช้งาน แล้วก็ลงมือทำกันจริงๆนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์หรือว่าห้องที่เราเตรียมกันไว้นะครับ นั่นคือการอบรมในสถานที่ที่เราเปิดทุกเดือน ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามมาที่เบอร์ผมได้ครับ 091-789-3563 02-526-4073 หรือ 092-456-2359 หรือสมัครทาง LINE นะครับ ก็ ID Line @sunchai @sunchai นะครับ จับจองกันการอบรมกันเข้ามาได้นะครับ